สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครู Patcharaporn Nukrathok ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 แรงโน้มถ่วงของโลกและตัวกลางของแสง เรื่องมวลและน้ำหนักของวัตถุ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาทบทวนมวลและน้ำหนักของวัตถุ โดยวันนี้นะคะคุณครูมีวิดีโอเกี่ยวกับมวลและน้ำหนักของวัตถุมาให้นักเรียนได้ศึกษา พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ ตอนนี้น้องๆรู้ไหมครับว่าพี่กำลังอยู่ที่ไหนครับ ตอนนี้พี่กำลังอยู่ในอวกาศครับ อ้าว นั่นนักบินอวกาศนี่นะ เอ๊ะ แต่นี่เขากำลังลอยอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย นักบินอวกาศลอยอยู่ในอวกาศได้ยังไงครับ เขาตัวเบาหรือเปล่านะ แล้วเขามีมวลหรือน้ำหนักหรือไม่ เดี๋ยวคลิปนี้พี่กายจะเล่าให้ฟังครับ แต่ตอนนี้พี่ขอกลับโลกก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลย พี่อยากให้น้องๆ รู้จักกับคำว่ามวลหรือแมสก่อนนะครับ น้องๆ เคยกินแอปเปิลกันไหมครับ เวลาที่เรากินแอปเปิลเนี่ย เรากินที่ผลของมันใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ เรากำลังกินมวลของแอปเปิลอยู่ น้องๆ คิดว่ามวลของแอปเปิลคือส่วนใดบ้างครับ มวลของแอปเปิลประกอบไปด้วยเปลือก เนื้อผล เมล็ด และขั้วของแอปเปิลครับ ทุกส่วนล้วนประกอบกันเป็นผลแอปเปิลครับ ดังนั้น มวลคือปริมาณเนื้อของสสารทั้งหมดที่ประกอบกันเป็นวัตถุ มีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัมครับ มวลของวัตถุจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดบนโลก หรืออยู่ในอวกาศ แต่ถ้ามีเนื้อของวัตถุบางส่วน หลุดออกไปหรือเพิ่มเข้ามา มวลของวัตถุนั้นก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็เหมือนกับที่เราถือแอปเปิลไปที่ไหนก็ตาม แอปเปิลก็ยังลูกเท่าเดิม มีมวลเท่าเดิม แต่ถ้าเรากัดแอปเปิลไปหนึ่งคำ มวลของแอปเปิลก็จะหายไปตามรอยกัดของเราครับ หลังจากที่พวกเราได้รู้จักคำว่ามวลกันไปแล้วนะครับ พี่ขอพาน้องๆย้อนเวลาไปเมื่อ 300 ปีที่แล้วครับ เพื่อพาน้องๆไปดูเหตุการณ์การค้นพบแรงโน้มถ่วงของนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษคนหนึ่ง ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เราย้อนเวลากันเลยครับ น้องๆเห็นผู้ชายคนนั้นที่อยู่ใต้ต้นแอปเปิลไหมครับ เขาคือเซอร์ไอแซคนิวตัน เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ ที่ได้ตั้งข้อสงสัยจากการสังเกตผลแอปเปิลที่หล่นจากต้นลงสู่พื้นว่าทำไมแอปเปิลหล่นลงพื้นแทนที่จะลอยขึ้นไปในอากาศ ซึ่งเป็นคำถามที่ทำให้เขาได้ค้นพบว่าแอปเปิลเนี่ยถูกแรงลึกลับบางอย่างดึงดูดให้แอปเปิลตกลงมา ต่อมานิวตันได้ตั้งชื่อแรงลึกลับนั้นว่า แรงโน้มถ่วงหรือ gravitational force ซึ่งเป็นแรงที่โลกดึงดูดมวลของวัตถุ มีทิศทางเข้าสู่ศูนย์กลางของโลก และการที่โลกมีแรงโน้มถ่วงกระทำกับมวลของวัตถุทำให้วัตถุมีน้ำหนักหรือเวทครับ ดังนั้น น้ำหนักจึงหมายถึงแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อมวลของวัตถุ และดึงดูดให้วัตถุตกลงสู่พื้นโลก เราสามารถวัดน้ำหนักได้โดยใช้เครื่องชั่งสปริงครับ และเพื่อเป็นเกียรติแก่เซอร์ไอแซคนิวตัน นักวิทยาศาสตร์จึงได้กำหนดหน่วยของแรงเป็นนิวตัน น้ำหนักซึ่งเป็นแรงชนิดหนึ่งจึงมีหน่วยเป็นนิวตันเช่นกันครับ โดยน้ำหนักเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ขึ้นอยู่กับความเข้มของแรงโน้มถ่วงในบริเวณที่วัตถุนั้นอยู่ เช่น แอปเปิลมวล 100 กรัมลูกนี้ ถ้าอยู่บนโลกก็จะมีน้ำหนัก 1 นิวตัน แต่ถ้าหากแอปเปิลลูกนี้อยู่ในอวกาศ ก็จะมีน้ำหนัก 0 นิวตัน เนื่องจากในอวกาศไม่มีแรงโน้มถ่วง แต่น้องๆอย่าลืมนะครับว่า มวลของแอปเปิลยังเท่าเดิมนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ได้เรียนรู้แล้วว่า มวลคือปริมาณเนื้อของสสารทั้งหมดที่ประกอบกันเป็นวัตถุ มีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัม โดยมวลของวัตถุหนึ่งจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ว่าอยู่ที่ใดก็ตาม เว้นแต่ว่ามีเนื้อของวัตถุบางส่วนหลุดออกไปหรือเพิ่มเข้ามา จึงทำให้มวลเปลี่ยนแปลงไปครับ และน้ำหนักคือแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อมวลของวัตถุ และดึงดูดให้วัตถุตกลงสู่พื้นโลก มีหน่วยเป็นนิวตันครับ โดยน้ำหนักสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามความเข้มของแรงโน้มถ่วงของบริเวณที่วัตถุนั้นอยู่ ในคลิปต่อไปพี่กายก็จะพาน้องๆไปรู้จักแรงโน้มถ่วงให้มากขึ้นนะครับ ผ่านการทดลองง่ายๆกันครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ต่อไปนะคะเป็นแบบฝึกหัดวันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำนะคะ5ข้อเพียงเท่านั้นเองนะคะไปดูข้อที่1นะคะข้อที่1เพราะเหตุใดเมื่อเราเดินขึ้นบันไดจึงรู้สึกเหนื่อยง่ายกว่าการเดินลงบันได ข้อ2ลูกกอล์ฟและลูกปิงปองที่มีขนาดเท่ากัน เมื่อนำไปชั่งน้ำหนักพบว่าลูกกอล์ฟมีน้ำหนักมากกว่าลูกปิงปองนักเรียนคิดว่าเป็นเพราะเหตุใด ข้อที่3นักเรียนคิดว่าหากโลกไม่มีแรงโน้มถ่วงจะส่งผลกระทบต่อสิ่งต่างๆบนโลกหรือไม่เพราะอะไร 4. มวลของวัตถุจะมีผลต่อการเคลื่อนขออภัยค่ะข้อที่4นะคะมวลของวัตถุจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างไร และข้อที่5นักเรียนคิดว่าระหว่างรถบรรทุกหินกับรถตู้รถคันใดสามารถเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่ากันเพราะเหตุใด อย่าลืมนะคะทำแบบฝึกหัดลงไปในสมุดวิทยาศาสตร์แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งงานลงไปในกลุ่มไลน์นะคะวันนี้คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ